ว้าว น่ารักค่ะ รูปภาพมาใหม่นะคะ เป็นภาพน้องลิซ่ากับพี่เทมเมธีค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำกำลังนั่งกินขนมอยู่น่ารักจริงๆค่ะ น้องมุกกับพี่ไก่ตอกนะคะ กับอาหารมื้อที่สุกที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ คือในซีรีส์เนี่ยกร่อยไปเลยนะคะ ไม่สุกเท่าไหร่ แล้วน้องลิซ่าก็ถ่าย location ในไทยนะคะ มาในลุคสาวไทยหวานๆพร้อมกับสร้อยน้องมุกใส่แบรนด์ไทยปาจรีเรียกได้ว่าชุดนี้ก็น่ารักสุดๆเลย น่ารักไปหมดแล้วก็ดูทำหน้าทำตาสิคะต่างจากน้องมุกในซีรีส์มากเลยนะ ที่แบบว่าพี่ต้องเข้มแข็งกว่านี้สิ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่เทมเมธีพร้อมกับรูปภาพค่ะ ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าแล้วก็พี่เทมเนี่ยไป hang out กันนี่แหละไปเที่ยวนะคะ เล่นเจ็ตสกีต่างๆทำกิจกรรมด้วยกันระหว่างที่ถ่ายทำซีรีส์นะเพื่อนๆน้องลิซ่าก็บอกว่าอยากละลายพฤติกรรมประมาณนั้นเลยค่ะ จะได้เห็นภาพนี้นะคะเต้านิดอยู่ด้านหลังพี่เทมนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานจะเห็นว่าทุกคนนี่ก็คือนอกเหนือจากการถ่ายทำก็คือไปเที่ยวด้วยกันจริงๆนะคะเนี่ยน่ารักจริงๆก็เลยเก็บมาฝาก ต่อมาค่ะพูดถึงสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ล่าสุดก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่ๆนักแสดงมากมายหลากหลายท่านเนาะที่ได้ไปออกรายการบ้างนะคะ อย่างคุณเจสันไอแซคค่ะ บทสัมภาษณ์นี้นะคะ คุณเจสันได้พูดถึงน้องลิซ่านะคะ บอกว่าไม่รู้จักลิซ่าหรือว่า BLACKPINK มาก่อน และก็ไม่รู้ว่าลิซ่าดังขนาดนี้มันคงยากมากที่จะมาถึงตรงนี้ แต่สิ่งที่ประทับใจคือน้องไม่ทำตัวเป็นคนดังในกอง เป็นคนน่ารักและก็มีทักษะทางการแสดงที่ดีพอได้รู้จักเลยกลายเป็นแฟนไปแล้ว ทิ้งท้ายว่าถ้าไม่รับงานแสดงอีกคงแปลกใจเพราะเล่นได้ดีมากค่ะ น่ารักจริงๆเลยค่ะพี่เจสันไอแซคนะคะ
Lisa, not her music. I'm not saying I'm not a fan of her music. I like her. She's a pretty great woman.
ซึ่งน้องลิซ่าก็มีการสัมภาษณ์ถึงพี่เจสันบ่อยๆเลยเนาะว่าจะมีซีนที่แบบว่าเหมือนน้องลิซ่ากังวลนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่เจสันนี่แหละประมาณว่าเราก็แค่แสดงแล้วก็กลับไปนอนพวกนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าแอดไม่แน่ใจว่าคือฉากไหนจะได้เห็นในซีรีส์ The White Lotus EP สุดท้ายหรือเปล่านะต้องรอติดตามค่ะเรียกได้ว่าตื่นมาหน้าไทม์ไลน์ก็ดราม่าดราม่านะเกี่ยวกับเรื่องการแสดงของน้องลิซ่านะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ดิฉันมองว่าน้องลิซ่าคือเก่งที่สุดนี่มันคือเรื่องแรกนะคะในการชิมลาง ดังนั้นเรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าในฐานะเส้นทางนักแสดงกันต่อๆไปดีกว่า อยากเห็นLALISAเดินในเส้นทางการแสดงต่อไปนะคะ จะต้องให้กำลังใจและก็เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าเยอะๆนะเพื่อนๆ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นรูปภาพนะคะโมเมนต์เบื้องหลังน้องลิซ่าพี่เทมค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานนะคะ ที่ก็คือไปเที่ยวกันจริงๆนั่นแหละแบบที่น้องลิซ่าแล้วก็พี่เทมสัมภาษณ์เลยนะ แต่ว่าก็อยู่ในกองซีรีส์ The White Lotus แหละเพราะว่าสถานที่ที่น้องลิซ่าถ่ายทำนะคะ มันก็คือสามารถเที่ยวได้แบบว่าสนุกสนานเลยล่ะ hang out พักผ่อนนะคะ น่ารักมากมายก็เลยเก็บมาฝากพร้อมทั้งบทสัมภาษณ์จากพี่เจสันไอแซคค่ะ
Who she was, or that she was more famous than Jesus and Elvis. But boy, did we find out in Thailand. I'm a